ผู้หญิงที่ทำงานเต็มเวลายังมีรายได้น้อยกว่าผู้ชายถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาได้รับค่าจ้างน้อยกว่าสำหรับงานประเภทเดียวกัน มันเป็นเพราะอยู่คนละงานกัน ผู้หญิงอยู่ในงานอาวุโสน้อยกว่าในสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสและเยอรมนีกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานบริหารเป็นงานของผู้ชาย ผู้หญิงมักจะเลือกอาชีพที่แตกต่างกัน ในอเมริกาครูพยาบาลเลขานุการและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง และงานเหล่านี้มักจะได้รับค่าตอบแทนต่ำกว่า ครูโรงเรียนประถมในตะวันตก มีรายได้น้อยกว่างานจบการศึกษาโดยเฉลี่ยเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พยาบาลมีรายได้น้อยกว่าข้าราชการตำรวจ คนทำความสะอาดน้อยกว่าคนดูแล ผู้หญิงมีความทะเยอทะยานพอๆกับผู้ชายพวกเขาได้รับปริญญาจากมหาวิทยาลัยเป็นส่วนใหญ่ ในอเมริกาตอนนี้ ขอโปรโมชั่นบ่อยๆก็พอกับผู้ชาย แต่ราคาที่ผู้หญิงนั้นจะต้องจ่าย คือความเป็นแม่ที่ได้ฉุดรั้งพวกเขาเอาไว้ ในสหราชอาณาจักร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเป็นแม่นั้นได้รับการลดชั่วโมงการทำงานหรือเปลี่ยนไปทำงานที่มีความต้องการน้อยกว่าเมื่อเทียบเท่ากับพ่อ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในออสเตรเลียมีมารดา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีบิดา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฝรั่งเศสนั้นมี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมารดา และเมื่อเทียบกับบิดาเป็นสัดส่วนนั้นก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อผู้หญิงอเมริกันกลับไปทำงาน เงินเดือนของเธอโดยเฉลี่ยนั้นจะต่ำกว่าสมัยตอนที่เธอยังไม่มีลูกเสียอีกการแข่งขันเพื่อความเท่าเทียมทางเพศยังห่างไกล เนื่องจากมีเด็กจำนวนมากขึ้นเลือกอาชีพที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม และผู้ชายก็ทำหน้าที่ดูแลเด็กมากขึ้น ผู้หญิงที่ทำงานน้อยลงจะถูกกีดกัน หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วย ขอบพระคุณที่ให้ความสนใจวิดีโอนี้ครับ